พวกมึง ใครสอยฝั่งตรงข้ามได้ กูให้ แปดสิบ บาท
มันไม่พอค่ามาม่าหรอกครับท่าน
หรือ แปดสิบห้า บาทดีวะ
มันไม่พอค่ามาม่าหรอกครับท่านมาม่าหรอกครับท่าน
หรือ แปดสิบห้า บาทดีวะ มันไม่รู้ว่ากูยิงปืนใหญ่ไปถึงกรุงเทพได้ แต่กูไม่ทำ
เพราะเราทำไม่ได้ใช่ไหมครับท่าน
ไอ้ห่า เสือกกูทุกเรื่องจริงๆ ยิง ไอ้บ้าเอ้ย ยังยืนอยู่ทำไม วิ่งสิวะ สมองมีไว้แค่ใส่หมวกเหรอ
โง่ คิดมาสอยพวกกูด้วยเงิน แปดสิบ มึงเอาไปเติมเน็ต ไว้ปล่อยคลิปจะดีกว่า มึงยิงข้ามต้นหญ้าข้างหน้าให้ได้ก่อน มึงยิงข้ามต้นหญ้า มึงยิงข้ามต้นหญ้าข้างหน้าให้ได้ก่อน ยิง
ฝากไว้ก่อน
ขอแจ้งให้ทราบว่าท่านมียอดค้างชำระบัตรเครดิตจำนวน
ไม่ดูเบอร์หรือไง สองรอบแล้ว กูบอกว่าพวกเดียวกัน ไอ้ห่า กูปั่นโพสเฟซก็แล้ว ปล่อยคลิปก็แล้ว มันไม่รู้ซะแล้วว่าเรามีปืนใหญ่ที่สามารถยิงถึงกรุงเทพได้ ใครสอยฝั่งตรงข้ามได้ กูให้ แปดสิบ บาท
มันไม่พอค่ามาม่าหรอกครับท่าน
หรือ แปดสิบห้า บาทดีวะ